สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับบรรยากาศยามค่ำๆแลงๆพี่น้องโอ้สวยมากเลยครับตะเวนใกล้ตกดินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ค่อยหนาวครับ วันนี้ไม่หนาวเลยฮะแต่ว่าเมื่อคืนเมื่อวานนี่หนาวสุดๆเลย แต่วันนี้ไม่หนาวครับ บรรยากาศดีมากๆครับ สุดยอดบรรยากาศยามแลงๆครับนี่พี่น้องครับบรรยากาศ มื้ออื่นกับทีมงานก็มาแล้วครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม ก็มาแล้วนะครับ อืมโอ๊ยหนาวหนาวหนาวทำอะไร อุ๊ยหนาว สาธุ สาธุ ขอให้โชคดีร่ำรวย ร่ำรวย รถแห่ รถแห่ ลำโขงเมื่อไรมีงาน เมื่อไรมีงาน วันไหนมีงาน
ทำความสะอาดครับผม
ฮะ
ทำความสะอาดครับ
เมื่อไรออกงาน
สิบแปดสิบเก้าครับ
อ๋อ ช่วงนี้พักผ่อนไปก่อน
ความสะอาดแล้วก็ดีสตาร์ทบ่ติดครับ
อืม มื้อนี้บ่ค่อยหนาวส่ำมื้อวาน พี่น้องครับบรรยากาศ น้องตั้งตารอ ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ้ยหนาวสวัสดีครับสวัสดีครับ บรรยากาศยามแลงๆที่โดมนะครับพี่น้องครับ พรุ่งนี้ทีมงานสาวน้อยก็เดินทางมานะครับ อันนี้ก็ทำอย่างนี้ก็สวยครับ ไม่ต้องมีหลังคา หกห้าหนึ่งแปด สาวน้อยลำเพลินโชว์ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบสี่เลขออกสิบเจ็ดเด้อพี่น้องแม่นสิบหกเด้อเลขออกสิบเจ็ดหวยออกวันที่สิบเจ็ดนะครับ วันที่สิบหกก็ฝันเด้อพี่น้องเด้อฝัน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 เห็นทุกคืนสะอื่นทุกคืนวานยืนซึมเป็นสาลืมสาลืมลืมล้างหน้าสิฝันขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนครับ อันนี้ก็ได้จะถึงปีแล้วนะครับเนี่ย อีกสามเดือนก็ถึง เอ้ย กุมภามีนา เมษา พฤษภา อีกสี่เดือนก็ปีหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เหลืออีกสี่ปีครับ สู่ไปอีกสี่ปีพี่น้อง วันนี้ไปล้างมานะครับ วันนี้ไปล้างทำความสะอาดมาอย่างดีเลย โคตรรวยนะครับตัวนะฟังเสียง ไปล้างที่ศูนย์มานะครับ ให้ศูนย์ล้างให้เพราะรถคนต้องความสะอาดต้องมาที่หนึ่งนะครับชิวนะครับกำลังเอาของใส่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะจัดของจัดอะไรใส่รองทงรองเท้าก็เป็นระเบียบเรียบร้อยครับผมพี่น้องครับ ก็เอาของขึ้นเป็นบางอย่างนะครับ สวยงามมากนี่แหละครับ บ้านเคลื่อนที่ของเราครับบ้านเคลื่อนที่เขาเรียกว่าบ้านเคลื่อนที่โอ้ทีวีก็ไม่ได้เปิดนะครับโอ้ยขอบคุณน้ำหอมนะครับ จากอันแม่พันส้มไหจากเมืองนอกนะครับผม หอมมากเลยครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับน้ำหอมนะครับ ขอบคุณนะครับผมสะอาดสะอาดนะครับ เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับพ้อกันมื้ออื่นเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่มีหยังถ่ายละนะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับผม